นะครับรอบนี้ก็ขึ้นสายกาฬสินธุ์นะครับผม แล้วก็ร้อยเอ็ดนะครับก็คันแรกก็เป็นอีซากิล้อยงมึงพี่น้องนะครับ ล้อยงนะครับตัวนี้อีซากิ54แรงแยกระบบนะครับตัวนี้เอามา3เครื่องนะครับ โพชัยแล้วก็อำเภอเมืองนะครับ ช่วงนี้เขาเจ้ากับถอดมันให้น้ากันนะครับเบิ่ง นะครับโครงสร้างต่างๆนะครับ บ้านนางามนะครับ ติดถนนเลยนะครับบ้านเรา นี่ครับ ผู้ใดอยากได้นะครับก็ แต่ว่านี้ติดล้อจักหน่อยเขาก็ติดแก้วนะครับตัวนี้ แก้วจักหน่อยนะครับอิหยัง สายดำอ่ะ เสียละเป็นพันขึ้นแล้วสายดำ บ้านเราติดถนนเลยนะครับ ติดตามเบิ่งนะครับ ก็หลังจากติดตั้งมาประมาณโดนเติมนะครับ2 ชั่วโมงกว่า พูดนี่แล่นไปใส่พูดนั่น อยู่ข้างถนนบ้านหยังก็บ้านนางามเด้เนาะ นาขาม บ้านนาขามนะครับผม อำเภอ กุชินารายณ์นะครับ มาแล้วมาถอยมานะครับ อยู่ติดถนนเลยนะครับบ้านเรา รถเราบักหลายเลยนะครับ ไป เลยไปเลย ยกขึ้นรถ สุดแล้วสุดแล้ว น้อยเดียวน้อยเดียว รอยงไปน้อง น้อยเดียว แล้วป่าเราน้อยเดียว สูงเติบพี่น้องนะครับ นะครับไฟนะครับไฟกับมีนะครับเด้อ <laughs> สูงนะครับรถทิพล้อ งามพร้อมนะครับอิสกิล้อยงนะครับ พอดีพอเหมาะเลยว่ะ งามนะครับ เลี้ยวได้หลายป่ะตัวเชิญเลี้ยวได้หลายป่ะ ได้หลายเด้พูดนะ เลี้ยวตอนนี้ผมว่าเลี้ยวแหล่ มันเลี้ยวได้หน่อยเด้ ของผมมันไม่ได้สามีจ้อย
เดี๋ยวผมสิไปลอง
ไปลองโน้นบ้านก่อน
ไถเบิ่งก่อนล่ะเขาต้องมานั่งแข่งขันเราสู้ปลาดอกนี่ด้วยดอก
ลองเลี้ยวดูตัวเย็น เลี้ยวดู โอ้ยมันเลี้ยวไปได้หน่อยเด้ได้บักหลายเลย รอยโยงมันติดน้อยฝนอาจได้บักหลายเนาะ บอกไปลองก่อน ไปลองก่อน แม่นไปลองก่อนนะครับ ได้หลายตำนี้ก็ได้หลายเติบแล้วล่ะ ของนะครับ ผู้ใดสนใจนะครับ อยากได้นะครับก็สั่งเด้อครับเด้อ นะครับคันแรกนะครับ ของรอบ3คันนะครับกาฬสินธุ์ร้อยเอ็ด คันแรกก็เป็นอิสกินะครับบ้านนาขามนะครับผม อำเภอบัวขาวนะครับกุสินารายเฮานะครับ จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ แต่นี่ก็มื้อนี้เฮาก็สิไปนอนแถวๆโพนทองนะครับ สวงบ่แบบนี้ เลย10ล้อเติบหนึงอะจินะครับผม โอเคเขาเชิญไป นะครับ เดี๋ยวก็จะได้เดินทางไปนอนนะครับรอบบ้านลูกค้า นะครับแล้วก็ มื้อเช้าพ้อกันนะครับ เป็นคันสีดำนะครับ โพนทองนะครับเด้อโพนทองคือโพใช้ผู้พี่น้องไปท่านในเบิ่งโทรศัพท์อยู่ เอาไปเมียน เมียนแล้วไปเมียนไปที่นี่ นะครับ เดี๋ยวไปต่อกันคันที่สองกันยามมื้อเช้าเลยนะครับผม อิซากินะครับผม ปวดอ่ะ <laughs>